มวลน้ำในแม่น้ำปิงนะคะไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ถนนท่าแพซึ่งถือว่าเป็นใจกลางของเมืองเชียงใหม่ โดยน้ำเนี่ยได้ท่วมมาตั้งแต่หน้าวัดอุปคุตเชิงสะพานนวรัตน์นะคะกินพื้นที่ประมาณ2 ใน 3 ของถนนท่าแพทั้งสายซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่คนในพื้นที่บอกเลยในรอบ100 ปีนี้ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้จริงๆระดับน้ำปิงที่ไหลผ่านจุดวัด P1 เมื่อวานนี้เชิงสะพานนวรัตน์จุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เชื่อว่าชาวเชียงใหม่หลายๆคนนะคะไปยืนรอตรงนั้นเลยไปดูระดับน้ำที่มันสูงขึ้นเมื่อวานนี้สูงสุดอยู่ที่5 เมตร 30 เซนติเมตรนะคะเขาบอกว่าจุดที่สูงขนาดนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ถือว่าเป็นการทุบสถิติเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็มวลน้ำเองก็ได้ไหลทะลักท่วมพื้นที่เขตเทศบาลนครเชียงใหม่แล้วก็พื้นที่นอกเขตเทศบาลเป็นบริเวณกว้างกินพื้นที่เนี่ยในรัศมี3 กิโลเมตรจากแม่น้ำปิงออกไปทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนถูกน้ำท่วมเสียหายจำนวนมากบางจุดเนี่ยสูงกว่า3 เมตรนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากหน่วยงานต่างๆต้องเร่งทำงานอย่างหนักทีเดียวเพื่อที่จะอพยพทั้งผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงออกจากบ้านเรือนให้ได้เยอะที่สุดนะคะเพื่อไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยและพื้นที่ที่จัดเป็นจุดรองรับทางหน่วยงานต่างๆจัดไว้ให้ด้วย นอกจากนี้นะคะมวลน้ำเองยังไหลทะลักเข้าท่วมสถานีขนส่งเชียงใหม่อาเขตแห่งที่2และแห่งที่3เต็มพื้นที่เลยค่ะระดับน้ำตรงจุดนี้สูงประมาณ50 เซนติเมตรผู้โดยสารเองไม่สามารถเข้าไปขึ้นรถที่อาคารผู้โดยสารได้นะคะทางผู้ประกอบการขนส่งเนี่ยต้องนำรถทัวร์โดยสารออกมาจอดรับผู้โดยสารบนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายเชียงใหม่ลำปางแทนส่วนรถไฟเมื่อวานไม่ต้องพูดถึงนะคะเมื่อวานเหมือนจะปิดไปเลยไม่ได้ใช้บริการเลยนะคะรถไฟที่จะเดินทางไปเชียงใหม่ขณะเดียวกันมีรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่ผู้โดยสารเองก็ฝากจอดไว้ในร้านรับฝากรถที่สถานีขนส่งอาเขตหลายร้อยคันค่ะต้องบอกว่าจุดนั้นนะจริงๆชาวบ้านประชาชนในพื้นที่คิดว่าปลอดภัยสรุปแล้วนะคะน้ำก็จมเสียหายทั้งหมดด้วยนะคะบางคนก็คือฝากไว้ตั้งแต่เดินทางไปต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ก็จมค่ะเช่นเดียวกับสถานีรถไฟเชียงใหม่ถูกน้ำท่วมเต็มพื้นที่นะคะทำให้รถไฟสายเหนือต้องไปใช้สถานีรถไฟลำปางเป็นสถานีต้นทางชั่วคราว สำหรับสถานการณ์น้ำปิงล้นตลิ่งในรอบที่2นี้นะคะมีพื้นที่2ฝั่งที่แม่น้ำปิงไหลได้รับผลกระทบแล้วกว่า10อำเภอ อย่างไรก็ตามค่ะต้องติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำปิงกันอย่างใกล้ชิดต่อไปแม้ว่าสถานการณ์น้ำที่เริ่มทรงตัวขณะนี้จะมีมวลน้ำจากทางเหนือเนี่ยไหลลงมาสมทบอีกหรือไม่สำหรับประชาชนชาวเชียงใหม่เองตอนนี้แน่นอนค่ะต้องติดตามการประกาศเตือนนะคะจากเจ้าหน้าที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดคือเมื่อวานนี้มันมีข่าวลือออกมาด้วยนะคะพี่พึ่งว่าช่วงกลางคืนของเมื่อคืนนี้ แม่น้ำปิงเนี่ยอาจจะสูงขึ้นมาอีกประมาณ 0.5 เมตร อันนี้เขาบอกเป็นข่าวลือนะไม่เป็นความจริง แต่ว่าในสถานการณ์วันนี้เขามีการคาดการณ์ว่าน้ำเนี่ยน่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ และมีการคาดการณ์ว่า 3-4 วัน คือน่าจะประมาณวันที่ 9 ตุลาคม
ค่ะ
สถานการณ์เนี่ยน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องติดตามเรื่องของฝนที่อาจจะตกลงมาอีกหรือไม่ แล้วก็น้ำป่าที่ไหลหลากอาจจะมาสมทบอีกหรือไม่นะคะ ตอนนี้อยากให้พี่น้องประชาชนใช้คำว่าเฝ้าระวัง แล้วถ้าจุดไหนเป็นเรื่องของสิ่งของมีค่าต่างๆเนี่ยยกไว้บนที่สูงก่อน หรือว่าในส่วนของผู้ป่วยเองกลุ่มเปราะบางเองต่างๆเนี่ยอยากให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ